ภัสสรเสิร์ฟ โอ้เอสเลยค่ะลูกนี้ โอ้ดูค่ะ ตีประคองข้ามมาเก็บได้ วางลึกมาแล้วได้ก่อนเลยค่ะแต้มแรก ไม่ได้ค่ะ หัวเสา ฉีกมาลูกนี้เรียบร้อย ชนะการค่ะเซิร์ฟ ต้องวิ่งมาตั้งค่ะ ตีวางมาอ๋อแล้วได้อีกค่ะคราวนี้ พอดีค่ะเล่นคนแรกไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ตีประคองข้ามมาก่อน นิสนีแต่ยอดยังงัดกันได้ แกข้ามมาอีกครั้งหนึ่งแบ็คพาวเวอร์เปลี่ยนมาด้านหลังไม่ถนัด โอกาสของขอนแก่นได้ขึ้นตีลูกนี้โอ้โหลงค่ะ แต่หยอดมาร้องทันค่ะแบ็คพาวเวอร์ ขึ้นตียัดสู้บล็อกยังงัดออกมาได้ เพียงแค่ห้าปีเท่านั้นนะคะ บล็อกกลางหัวเสา ตีซ้ายนี่รองทันนะโอ้ ได้ค่ะนภัสสรนี่ค่ะ